làm hột thì nó người bật thành phốt mà nó ăn. ra đây. thì nó người làm bớt nói กูบ่เดียวใช่ไหมบาย่งชุวะกบางข้เขมข้นให้วะเออีตาเออน้องคนีกันนทีใช้กันนเออมันีี่ฮิกอยู่นบางทีด้วนเันคนเกันกอนลำหกบ้เขาเขามือนันนก็คนดีกันอ้ เี่ยสายมัเออโดนป่ีเมันมีปีมี้ซแล้วมันก็มีเลยไม่มีวะหมดละเเขากม่โอ้โดูเลยไปหังเียวเลยวะไปหังเียวเลยนี่อ้เอเะ้เขากรรมา